ชัดเจนไหมจ๊ะ
ได้ยินเสียงชัดเจนไหมจ๊ะ ขอบคุณค่ะพี่พา ขอบคุณนะคะ เป็นไทรอยด์เป็นพิษมาสี่ปี กินยามาสี่ปีนะคะ แต่กินชามะลิจันทร์ไปไม่ถึงสองห่อ ไทรอยด์เป็นพิษหาย ไม่เสี่ยงเบาหวาน แล้วก็ปลายมือปลายเท้าที่ชาอยู่ก็หายไปพร้อมกัน เส้นเลือดขอดก็หาย เพราะว่าเคสของพี่พามีปวดหัวด้วยนะ เจอในเรื่องของวัยทองไปด้วยนะคะ เห็นไหมมันหอนหอนรากหอนโคนถอนเง่ามันออกไปหมดเลยนะคะ <laughs> ยินดีกับพี่พาด้วยนะคะ ได้ร่างใหม่เลยนะคะ โอ้โห ทุกคนบอกชัดเจนค่ะครูจันชัดเจนค่ะ ชัดเจนมากค่ะ
อ่าเลขที่ออกนะคะ
เลขที่ออก
สองหกเจ็ด
สองหกเจ็ด
อย่าลืมกลับหกกับเก้าด้วยนะ
หรือสองหกเก้าเออ
สองหกเก้าเจ็ดแล้วกัน
อ่า
สองหกเก้าเจ็ดใส่ไปทั้งหกทั้งเก้าเลย
อ่ะจัดไป ชัดเจนเจ้าครูจันชัดเจนเจ้า <laughs> ปวดหัวเข่าจากการยืนทำงานมาสิบแปดปี ตอนนี้ก็หายแล้วค่ะ นั่งสมาธิได้แล้วค่ะ
นั่งขัดสมาธิครับนั่งขัดสมาธิ
เออ นั่งขัดสมาธินะคะ นั่งสมาธิของที่ประชุม โอเค ยินดีด้วยนะคะ ยินดีด้วยนะคะ สุดยอดมาก
ไปรับทรัพย์กันก่อนนอนนะคะ
ขอให้ได้รับทรัพย์ก่อนนอนนะคะ ได้โชคได้ลาภนะคะ นั่นไงทุกคนความสามัคคีคือพลังและวันนี้ก็เป็นบุญใหญ่ เอาบุญมาฝากทุกๆคนเลยนะคะ ปลื้มใจมากๆ แล้วพรุ่งนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วที่เชียงใหม่นะคะ บุญใหญ่เลย